สวัสดีครับผมธงชัยวิเศษนะครับวันนี้คุยกันถึงเรื่องของมะพร้าวและลิงกังในบ้านเรานะครับ วิถีชีวิตของคนไทยโดยเฉพาะทางภาคใต้นี่ก็จะเลี้ยงลิงเอาไว้ใช้งานนะครับโดยเฉพาะการขึ้นมะพร้าวเป็นงานอย่างเดียวที่ลิงเนี่ยถนัดนะครับแล้วก็ลิงก็จะมีคุณค่าในตัวเองและการใช้งานก็ไม่ได้หนักนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นนี่ก็ไม่กี่ต้นครับก็ได้พัก สมัยก่อนเนี่ย บ้านปู่ผมก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วก็มาชมการใช้วิถีชีวิตแบบภูมิปัญญาชาวบ้านการใช้งานลิงนะครับเพื่อจะเก็บมะพร้าว สักเป็นกองภูเขาลูกหนึ่งนะฮะลิงก็จะมีบ้านละสองตัวสามตัวก็แล้วแต่ การใช้งานลิงเนี่ยไม่ใช่ว่าลิงทุกตัวจะทำงานพร้อมกันได้ ถ้าคนควบคุมลิงมีคนเดียวมันก็ใช้ได้ทีละตัวเท่านั้นแหละครับ นั่นคือวิถีชีวิตวันนี้มันก็ค่อยคลายหายไปแล้วแต่วงการอุตสาหกรรมมะพร้าวโดยเฉพาะมะพร้าวกะทิ บ้านเราก็ยังมีหลายส่วนนะครับที่ใช้ลิงกันอยู่แม้ว่าสัดส่วนเนี่ยมันไม่ได้เยอะ วันก่อนก็มีคนพูดตัวเลขให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับคุณสาธิตปิตุเตชะก็บอกว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมมะพร้าวไทยเนี่ยสัดส่วนใหญ่ๆก็ใช้เป็นการเก็บเกี่ยวจากคนกันอยู่แล้วและเครื่องมือเพราะวันนี้ก็จะมีมะพร้าวที่ต้นไม่สูงมาก แต่ถ้าเกิดเป็นมะพร้าวต้นสูงก็ยังมีแค่ประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับที่ใช้ลิงกันอยู่ ดังนั้นการตีเหมาตีขลุง ว่ามะพร้าวทั้งหมดในประเทศไทยมาจากการใช้ลิงปีนและก็มาตีว่าโอ้แบนกันทั้งประเทศเลยแบบนี้มันคือการกลั่นแกล้ง ด้วยการหาเหตุผลที่น่าเชื่อได้ว่า ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้แต่เราสรุปด้วยความสามัคคีของคนในชาติได้เลยว่านี่คือการกลั่นแกล้งนะครับผมเคยนั่งคำนวณในช่วงการอ่านข่าวเด็ดข่าวค่ำนะครับก็เห็นตัวเลขที่มันไม่ได้น่าตกใจอะไรมาก ลิงตัวหนึ่งเนี่ยสามารถจะเก็บมะพร้าววันละเกือบพันลูกได้โดยใช้เวลาการทำงานลูกละสิบวินาทีถ้าไม่ได้รวมการปีนการขึ้นการลงด้วยแล้วเนี่ยนะครับก็ตกอยู่สักประมาณลิงตัวหนึ่งทำงานอยู่สักเกือบสามชั่วโมง ทีนี้การทำงานเกือบสามชั่วโมงทำยังไงล่ะ ทำชั่วโมงพักชั่วโมงได้ไหมครับ หนึ่ง หนึ่งวันมีกลางวันนับแค่สิบสองชั่วโมงทำชั่วโมงพักสองชั่วโมงมันก็ได้มันอยู่ที่คนควบคุมลิงนะครับแต่ว่าการเลี้ยงลิงโดยที่ล่ามโซ่ล่ามคอขังกรงไม่ปล่อยให้มันมีอิสระบ้างเลี้ยงด้วยความเครียดไอ้แบบนี้ก็ต้องไปจัดการแต่มันเป็นประเด็นอีกอันหนึ่งที่คุณสามารถเข้ามาจัดการดูแล กันได้โดยไม่ใช้วิธีการแบน นะครับ นโยบายใหญ่ๆแล้วมันไม่ควรจะมาแบนกัน แต่ถ้าจะหามาตรการกดดันจะหามาตรการไปแก้ไขบางปัญหาสำหรับผู้เลี้ยงลิงที่ไม่น่าคบหาด้วยสำหรับผู้เลี้ยงลิงที่ใจไม้ไสยกรรมใจอำมหิตผิดมนุษย์มนาไม่มีเมตตาเอื้ออาทรต่อสัตว์เนี่ยนะครับก็ควรจะออกเป็นมาตรการเล็กๆขึ้นมาเท่านั้นแหละ มองยังไงมุมไหนมันก็เป็นการหาเรื่อง โดยหยิบเอาจังหวะฉวยโอกาสที่บ้านเขาก็ลำบากบ้านเราก็ลำบากไม่รู้จะหาอะไรมาต่อรองกับเรานี่นะครับ มาทำอย่างเงี้ยกับคนไทยมันก็ไม่ถูกต้อง ข่าวหลายชิ้นครับน่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยนะ มันมีเรื่องลิงออกมาแหวกม่านโควิดได้แหวกม่านการเมืองบ้านเราได้แหวกม่านการอภิปรายงบได้ เออแหวกม่านต่างๆนานาได้จนกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็เลยไปหาข้อมูลมาจากสื่อนะครับ สื่ออย่างฐานเศรษฐกิจก็บอกว่าจะต้องถอดรหัสอังกฤษแบนกะทิผลิตภัณฑ์มะพร้าวนะครับกันทำไม ทีนี้เนี่ย ทางฐานเศรษฐกิจก็เขียนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เลียงให้ฟังนะครับ บอกว่าเป็นประเด็นร้อนที่ยังคงเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องกรณีที่ห้างสรรพสินค้าในอังกฤษเนี่ยแบนกะทิกล่องรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวโดยอ้างว่าลิงเก็บมะพร้าวเป็นการใช้แรงงานการทารุณกรรมสัตว์ของประเทศไทย ทำไมถึงบอกอย่างนั้นนะครับเขียนต่อไปว่าเรื่องนี้ย้อนกลับไป สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานอ้างข้อมูลจากสำนักข่าว บี บี ซี ไทยระบุว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งในอังกฤษเนี่ยนำผลิตภัณฑ์มะพร้าวไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวกะทิน้ำมะพร้าวธรรมดานะน้ำมันมะพร้าวหรืออะไรก็ตามนะฮะออกจากชั้นวางเนื่องจากตรวจสอบพบว่ามีแหล่งที่มาเป็นมะพร้าวนะลูกมะพร้าวเหล่านี้เนี่ยมาจากการใช้แรงงานลิงที่ถูกจับมาจากป่าและนำมาฝึกฝนเพื่อจะเก็บมะพร้าววันละ หนึ่งพัน ลูกนะครับ โดยห้างและซูเปอร์มาร์เก็ตที่หยุดขายผลิตภัณฑ์มะพร้าวจากไทยได้แก่ Waitrose Ocado Co-op และ Boots พร้อมกับความเห็นตรงกันว่าในฐานะผู้ค้าปลีกผู้มีจริยธรรมเราจะไม่อนุญาตให้ใช้แรงงานลิงในผลิตภัณฑ์ของเราจึงจำเป็นต้องนำออกจากชั้นวาง ตามนโยบายสวัสดิภาพของสัตว์ ตัวละครหลักที่โผล่ขึ้นมาจากกรณีนี้ก็คือองค์กรที่ชื่อว่าพีต้านะครับ จะอะไรก็ตามแต่คุณได้เห็นในข่าวกันแล้วว่าพีต้ามาจากอะไร ระบุว่าลิงกังในประเทศไทยได้รับการปฏิบัติเหมือนกับเครื่องเก็บมะพร้าวพร้อมกับเรียกร้องให้คนดีไม่สนับสนุนแรงงานลิงด้วยการเลิกซื้อผลิตภัณฑ์มะพร้าวจากไทยพีต้ายังระบุอีกว่าฟาร์มแปดแห่งในประเทศไทยบังคับใช้แรงงาน ลิงเก็บลูกมะพร้าวเพื่อส่งออกไปทั่วโลกโดยลิงตัวผู้เก็บมะพร้าวได้วันละ หนึ่งพัน ลูกขณะที่มนุษย์เนี่ยเก็บได้แค่แปดสิบลูกนอกจากนี้ยังมีโรงเรียนสอนลิงฝึกฝนนะฮะให้เก็บผลไม้กันขี่จักรยานไปทำกิจกรรมต่างๆนี่นะครับ เนี่ยเขาเล่นกันไปถึงนั้นเลยนะเล่นกันไปถึงตรงนั้นเลย นะครับ นี่คือเรื่องที่อยู่ดีๆ นี่คือเรื่องที่อยู่ดีๆนะครับ ก็มีโผล่ขึ้นมาต่อมาวันที่สี่กรกฎาคม ก็มีรายงานมีข้อมูลอ้างมาบอกว่า ซุปเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่ง นะครับในอังกฤษเนี่ยนำผลิตภัณฑ์มะพร้าวไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวกะทินะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยออกจากชั้นวางแล้วก็ตรวจสอบพบว่าแหล่งที่มาของลูกมะพร้าวเหล่านี้มาจากการใช้แรงงานลิงที่ถูกจับมาจากป่าจริงๆนะครับแล้วก็นำมาฝึกฝนนะครับโดยห้างและซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่หยุดขายผลิตภัณฑ์มะพร้าวของไทยก็อย่างที่บอกไป นะมีละครมีอะไรด้วย นะครับ นะ ทางพีต้าเองยังเผยวิดีโอนะครับที่ลิงถูกล่ามโซ่นะฮะกับรถยนต์เก่าโดยนำมาจำกัดอยู่ในกรงแคบนะครับ ในกรงโดยนำมาจำกัด หมายถึงว่าให้อยู่นะฮะให้อยู่ ในขนาดในกรงขนาดใหญ่ รวมถึงลิงที่ถูกกักขังอยู่บนกรงในรถกระบะท้ายรถบรรทุก มีการเขย่าลูกกรงเพื่อพยายามหนีและก็ลิงอีกตัวเนี่ยก็ถูกผูกเชือกเอาไว้ ส่งเสียงกรีดร้อง นี่คือภาพส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ต่างชาติเห็นและผมยอมรับว่าในประเทศไทยมันน่าจะมีคน คนพันนี้จริงๆ ซึ่งคุณต้องเคลื่อนไหวอีกแบบ ให้มีการจัดการกันไม่ใช่คุณตีเหมาตีรวม ถ้าออกมาตรการที่จากน้อยไปหามากแล้วยังไม่จัดการก็หมายความว่าแบนกันได้เลยเต็มที่และผมก็สนับสนุนเชียร์ให้คุณแบนด้วย เพราะถือว่าเป็นการเอารัดเอาเปรียบสัตว์จนเกินไป เลี้ยงดูปูเสือไม่ดีให้เขาทำงานให้และยังไปล่ามโซ่ที่มันแบบหนักๆนะไปใช้งานกันแบบหยาบๆไปเฆี่ยนไปตีไอ้แบบเนี้ย ถ้าเห็นภาพชัดเจนแบบนี้มันก็จัดการกันไปแต่ทั้งประเทศไทยไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่อย่างนั้น นะฮะ เขาไปเห็นลิงถูกทารุณก็เลยเกิดการแบบแหม ปกป้องสิทธิของลิงขึ้นมา ลิงหลายตัวในโรงเรียนเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกกักขังและ อยู่อย่างผิดกฎหมายตั้งแต่เกิดใหม่ๆแสดงพฤติกรรมแบบเดียวกันบ่งเห็นถึงความเครียดรุนแรงนะครับ ทางคุณ เอลิซาเอลเลนผู้อำนวยการพีต้าบอกว่าสัตว์ฉลาดและฉลาดหลักแหลมอย่างลิงเนี่ยไม่ได้รับการกระตุ้นด้านจิตใจมิตรภาพอิสรภาพที่ทำให้ชีวิตดูมีคุณค่า ทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าถูกนำมาใช้เก็บมะพร้าวกลุ่มพีต้าจึงเรียกร้องผู้คนให้ไม่สนับสนุนการใช้แรงงานลิงโดยการแบนผลิตภัณฑ์มะพร้าวที่มาจากประเทศไทยนะครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวในกรณีนี้หลังจากที่แครีไซมอนคู่มั่นของบอริสจอนสันนะครับนายกรัฐมนตรี ของอังกฤษเนี่ยทวิตข้อความให้ซุปเปอร์มาร์เก็ตขออภัยทั้งหมดโดยเฉพาะเทสโก้ได้บอยคอตผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวคือเมียนายกอังกฤษนี่เอาด้วย นะครับแต่ทว่าห้างเทสโก้ผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดของอังกฤษเนี่ยไม่เอออด้วยนะครับกลับระบุว่าผลิตภัณฑ์กะทิและน้ำมะพร้าวของแบรนด์เทสโก้เนี่ยไม่ได้ใช้แรงงานลิงในการผลิตและทางห้างก็ไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับการรับรองจากพีต้าด้วยนะฮะจะมาว่าอะไรล่ะนะฮะก็พีต้าผ่านแล้วไง ท่าทีของไทยตอนนี้นะครับนายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์ยอมรับว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานส่วนกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแม้จะเกี่ยวข้องกับการตลาดและจะเร่งติดตามข้อมูลดูแลอยากให้หน่วยงานที่วิเคราะห์วิจัยดูถึงข้อเท็จจริงที่เกษตรกรหรือผู้เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะลิงเก็บมะพร้าว ไม่ได้หมายความว่าทารุณกรรมสัตว์เพราะว่าสัตว์ที่ชาวบ้านนำมาเก็บมะพร้าวก็ถือว่าอยู่ในวิถีชีวิตการเลี้ยงการฝึกเก็บมะพร้าวเฉพาะไม่ใช่การทรมานหรือทารุณนะฮะไทยก็ออกมาปฏิเสธ แล้วก็จะเรียกคุยนะครับกระทรวงพาณิชย์เองก็บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญทูตหลายๆประเทศมาพูดคุยมาดูวิธีการเลี้ยงการเก็บมะพร้าวของชาวสวนส่วนใหญ่ นะครับไอ้ที่เห็น ไปตามจับให้หมดนะครับไทยเองก็เหมือนกันรู้ว่าที่ไหนมันมีอย่างนี้ไปตามเล่นซะให้หมดภาพเอามาจากไหนตามไปดูตามไปจัดการ นะครับแต่อังกฤษก็ทำเกินไปไม่ใช่มารณรงค์กันให้แบนกันทั้งประเทศอย่างนี้มันควรจะมีการจัดการในเฉพาะจุดเพราะมันเป็นส่วนน้อยนะครับมันเป็นส่วนน้อย นะ ถ้าอย่างนั้นอังกฤษสมัยก่อนเนี่ย มาขนเงินขนทองมาเอา ไม้จากเมืองไทยไปขนเรือกันไปเนี่ยผมไม่ตีว่าท่านเลวทั้งประเทศเลยเหรอครับ ใช่ไหม ฝรั่งเศสอยู่ดีๆเนี่ย นะมายึดเมืองไทยจะเอาดินแดนจะเอาโน่นเอานี่เอานั่น วันนี้ทำไมเราเป็นมิตรประเทศกันได้ เพราะเราแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและรู้ว่าอะไรมันคืออะไรคนสมัยนั้นตายกันไปหมดแล้ว วันนี้มันคือคนรุ่นใหม่ ถ้าเกิดจะมองว่าดีหรือเลวกันโดยรวมกันทั้งประเทศโดยไม่คิดถึงเหตุผลไม่คิดถึงหลักการไม่คิดให้ละเอียดกันเอากันแบบหยาบๆก็แปลว่าคนอังกฤษคนฝรั่งเศสเมื่อก่อนก็ข่มเหงไทยกันทั้งนั้นแหละครับมาเอารัดเอาเปรียบมาเอาปืนใหญ่มาจี้มาเอาอาวุธมาขู่ เพื่อจะเอาทรัพยากรบ้านเราออกไปกันทั้งหมด ใช่ไหม มันเลวกว่าการใช้ลิงไหมครับ ในยุคบ้านป่าเมืองเถื่อนที่ท่านอ้างว่าท่านอริยประเทศ สมัยนั้นคือถ้ามองกันหยาบๆเนี่ยมันมันก็มองว่าท่านก็เลวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามองกันอย่างจริงใจมองกันอย่างปัจจุบันมองกันอย่างละเอียดรอบคอบและเป็นธรรมนะใช้คำว่าเป็นธรรม มันก็ต้องยอกแยกแยกแยะให้ออกว่าอ๋อคนสมัยนั้นก็คิดแบบนั้นเขาก็ค่อยๆพัฒนาเขาค่อยๆเปลี่ยน มันมีบางจุดแต่ก็เปลี่ยนไปแล้วมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายคนสมัยนั้นก็ตายกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่งั้นก็เกิดการตีขลุมกันไปเรื่องแบบนี้มันก็แก้ปัญหาไม่ได้เกิดความเกลียดชังไม่ใช่ทางออก ของโลกในยุคปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะครับว่าตกลงแล้วไทยจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโลกได้อย่างไรและต่างชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าด้อยกว่าเราที่ไหนการใช้แรงงานสัตว์การฆ่าสัตว์การทำไอ้ตับห่านอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเกิดจากการทรมานสัตว์กันทั้งสิ้นเลยครับนะแต่มาดัดจริตพูดกันเฉพาะเรื่องที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำนะไอ้เรื่องที่ตัวเองทำเนี่ย เยอะแยะมากมายทั้งทรมานทั้งฆ่าสัตว์นะฮะและอ้างว่าฆ่ามันฆ่าการฆ่ามันสบายเหรอครับ จะมาอ้างว่าฆ่าแบบสบาย ให้ได้เนื้อที่ดีนุ่มหวานลึกเนี่ยมันก็เป็นข้ออ้างของมนุษย์ของสันดานมนุษย์นั่นแหละฮะที่อ้างให้เข้าข้างตัวเองอ้างยังไงก็ได้พักกันก่อนสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์